สวัสดีค่ะวันนี้แม่หมอจะมาดูดวง ครึ่งปีหลังของปี 2567 นะคะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงธันวาคม 2567 ซึ่งเดี๋ยวแม่หมอจะดูในราศีธาตุไฟก่อนนะคะซึ่งราศีธาตุไฟนั้นมีราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษแล้วก็มีราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์แล้วก็ราศีมังกรหรือลัคนาราศีมังกรนะคะ ซึ่งราศีเมษนั้นก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 เมษายนถึงวันที่ 14 พฤษภาคม ส่วนราศีสิงห์นั้นก็คือคนที่เกิดระหว่าง 17 สิงหาคมถึง 15 กันยายนส่วนราศีธนูนั้นก็คือวันที่ 15 ธันวาคมถึงวันที่ 13 มกราคมโดยประมาณนะคะนั่นก็เป็น ราศีธาตุไฟทั้งหมดเลยนะคะ3ราศีเราจะมาดูครึ่งเดือนครึ่งปี หลังของปี 2567 กันก่อนนะคะในเรื่องของพื้นฐานโดยทั่วไปกันก่อนและเดี๋ยวเราจะมาเน้นในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักเป็นเรื่องๆไปนะคะแต่เราจะดูพื้นฐานภาพรวมก่อนนะคะสำหรับชาวราศีธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์และก็ราศีธนูนะคะ ซึ่งชาวราศีเมษนั้นนะคะ เป็นอะไรที่ดีมากในครึ่งปีหลัง ตัวตนของชาวราศีเมษสิ่งที่มันไม่ดีในช่วงจังหวะที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นปีที่แล้วหรือว่าที่หลายๆปีที่ช่วงจังหวะที่มันผ่านมา 2-3 ปีนั้นแล้วก็ช่วงครึ่งปี แรกก็ เริ่มที่จะขยับแล้วนะคะแล้วก็ครึ่งปีหลังนั้นก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะ คุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของการเงินทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างสิ่งที่มัน ไม่ดีมันก็จะ หมดสิ้นไปนะคะมันจะเจอแต่เรื่องราวที่ดีๆเข้ามาสู่ชีวิตสำหรับบางคนบางท่านเท่านั้นนะคะเพราะว่า ทุกลัคนาราศีนะคะไม่ว่าจะเป็นราศีใดก็ตามแต่ดวงแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะมันไม่มีเท่ากันนะคะมันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนเพราะแต่ละคนนั้นได้สร้างบุญสร้างวาสนาไม่เท่ากันนะคะ บุญกรรมมาจากไหนมาจากการกระทำของตัวคุณเองนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องของกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมแต่ละคนจะมีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่เปิดออกมาแล้วได้เรื่องที่ดีๆเกิดขึ้นก็น้อมรับพลังงานบวกๆไปนะคะสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ดีต่อใจก็โปรดน้อมรับพลังงานไปนะคะแล้วก็คิดบวกสิ่งดีๆมันก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตถ้าคุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรักษาศีลห้าแล้วก็เป็นคนที่ดีสิ่งดีๆชอบเข้ามาสู่คุณแน่นอนราศีธาตุไฟนะคะ ส่วนสำหรับ คุณราศีธาตุไฟนั้นเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวมีความกล้าหาญมีความลักษณะของความเป็นผู้นำนะคะมีความกล้าตัดสินใจในเรื่องต่างๆด้วยตนเองนะคะไม่ย่อท้อไม่เป็นคนที่อ่อนแอเป็นคนที่มีความเด็ดขาดเป็นคนมีลักษณะของความเป็นผู้นำแล้วก็กล้าตัดสินใจกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงเป็นคนที่มีลักษณะของการที่ ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากนะคะปัญหาอุปสรรคใดๆที่เข้ามาคุณก็จะตัดสินใจแล้วก็แก้ไขปัญหาเหล่านั้นให้มันลุล่วงไปโดยด้วยดีนะคะ สำหรับบางคนบางท่านนั้นในช่วงของครึ่งปีหลังนี้ระมัดระวังเรื่องของความเจ็บป่วยนิดนึงนะคะอาจจะเป็นเรื่องของความเจ็บป่วยที่อยู่ระหว่าง แบบเส้นประสาทไขสันหลังนะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องราวของการที่คุณมีการถูกแทงข้างหลังก็ได้ด้วยเช่นกันสำหรับบางคนบางท่านนะคะเพราะว่าในเรื่องของการงานในเรื่องของธุรกิจบางทีมันมีคู่แข่งคุณอาจจะทำงานที่ดีกว่าเด่นกว่าดังกว่าแล้วก่อเกิดเรื่องของการอิจฉาริษยาเรื่องของผลประโยชน์ก็อาจจะมีการแทงข้างหลังมีการหักหลังกันก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับชาวราศีธาตุไฟก็ขอให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะสำหรับบางคนบางท่านนะคะ แล้วบางคนบางท่านในครึ่งปีหลังนั้นในเรื่องของความรักก็จะเป็นเรื่องของสิ่งที่ดีสำหรับคุณนะคะอาจจะได้มีการเฉลิมฉลองได้พบเจอคู่ที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตอาจจะได้มีการตกแต่งแต่งงานหรือว่ามีการเฉลิมฉลองในเรื่องของการงานที่การงานของคุณได้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปอีก step หนึ่งก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันอาจจะมีเรื่องราวของโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาคุณก็เลยมีการเฉลิมฉลองกันนะคะก็ถือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชาวราศีธาตุไฟนะคะ แล้วบางคนบางท่านนั้นในเรื่องของความรักก็เป็นความรักที่ประมาณว่าเป็นความรักที่ยังไม่เติมเต็มนะคะยังขาดอยู่อีกหนึ่งถ้วยนะคะ หรือคนคนนี้เป็นคนเจ้าชู้ไม่พอไม่อิ่มในเรื่องของความรักนะคะอาจจะลักษณะของการเป็นคนที่อาจจะมีเมียเก็บเมียน้อยซุกซ่อนเอาไว้นะคะมีการรักซ้อนซ่อนรักก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือถ้าผู้ชายจับได้ไพ่ใบนี้ก็อาจจะเป็นชายรักชายหรือหญิง ส่วนบางคนบางท่านนั้นนะคะเป็นคนที่ในช่วงของครึ่งปีหลังนี้จะมีการเก็บเงินเก็บทองจะมีเงินมีทองเข้ามามากมายเลยนะคะแล้วก็มีการวางแผนจัดระเบียบในเรื่องของการเงินการใช้จ่ายอย่างที่อาจจะเป็นเรื่องราวของการที่ ต้องเก็บออมแล้วก็จัดระเบียบ ให้ดีกว่าเก่าหมายความว่าเมื่อได้เงินมาแล้วต้องมีการวางแผนว่าค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างจะออมเท่าไหร่จะจ่ายเพื่อการอุปโภคบริโภคอะไรเท่าไหร่นะคะก็จะมีเรื่องเงินทองเข้ามามากกว่าเดิมนะคะสำหรับครึ่งปีหลังของธาตุไฟนะคะ ส่วนสำหรับบางคนบางท่านนั้นนะคะสำหรับบางคนบางท่านในเรื่องราวของ สุขภาพก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะหรือบางคนบางท่านในเรื่องของความรักนั้นอาจจะถึงจุดจบแล้วนะคะหมายความว่าคุณอาจจะจบอาจจะเลิกอาจจะมีการเลิกร้างเลิกรากับคู่ครองคนรักของคุณคุณจบเรื่องราวต่างๆหรืออาจจะเป็นเรื่องของการงานคุณอาจจะไม่ชอบงานที่คุณทำอยู่คุณจะมีการเริ่มต้นเรื่องงานใหม่ๆแล้วคุณจบจากที่เดิมแล้วคุณก็จะมีเรื่องราวใหม่ๆที่ดีเกิดขึ้นกว่าเก่านะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ตามแต่เมื่อมันถึงจุดหนึ่งที่มันไม่สามารถอดทนหรือไม่สามารถทำ อะไรต่อไปได้คุณก็จะจบเรื่องราวตรงนั้นแล้วคุณจะเริ่มต้นใหม่และจะเจอสิ่งที่ดีกว่ายังมีแสงอยู่ที่ปลายอุโมงค์นะคะ แล้วก็สำหรับบางคนบางท่านนั้นจะมีเรื่องราวของการทะเลาะเบาะแว้งกันอาจจะเป็นเรื่องราวของการที่มีเรื่องของการงานในเรื่องของการที่ช่วงชิงหรืออิจฉาริษยามีการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานกับเพื่อนฝูงกับ เรื่องราวในเรื่องของธุรกิจอาจจะมีการแข่งขันกันในเชิงของธุรกิจก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นธุรกิจที่อาจจะมีคู่แข่งที่เป็นลักษณะเดียวกันก็เลยต้องมีการทำเรื่องราวของการที่อาจจะใช้เชิงกลยุทธ์ต่างๆเข้ามาในเรื่องของการที่จะแข่งขันกันก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วสำหรับบางคนบางท่านนั้นนะคะก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มีความที่อารมณ์เซนซิทีฟมีความเสน่ห์เหลือหลายก็อาจจะเป็นเมียเก็บเมียน้อยเมียของ หรือเป็นมือที่สามของใครสักคนก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันหรืออาจจะเป็นคนที่อาจจะเป็นลักษณะของคนที่มีอารมณ์ศิลปินอะไรพวกนี้นะคะมีความอ่อนไหวมีความที่ มีเสน่ห์แล้วก็ถ้าผู้หญิงจับได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าอาจจะเป็นมือที่สามเมียเก็บหรือเป็นลักษณะของเป็นเมียน้อยของใครสักคนก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับสุดท้ายแล้วนะคะชาวราศีเมษหรือราศีสิงห์หรือราศีธนูนั้นในช่วงของครึ่งปีหลังนี้นะคะคุณจะมีความโชคดีในเรื่องของโชคลาภอาจจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตก้อนเติบนะคะเพราะว่าช่วงจังหวะนี้นะคะดาว การเงินก็อยู่ในเรื่องของ ร่วมกับดาวมฤตยูในเรื่องภพเรือนกดุมภะการเงินรายได้เพราะฉะนั้นก็อาจจะได้ลาภผลประโยชน์มาจากการงานก้อนใหญ่ก้อนโตก้อนเติบจากการทำธุรกิจหรือจากการเสี่ยงโชคก็ได้ด้วยเช่นกันหรืออาจจะได้รับมรดกก็ได้ด้วยแต่คุณได้แน่นอนในครึ่งปีหลังนี้อาจจะเป็นก้อนเล็กก้อนใหญ่ก้อนโตก้อนเติบนั้นอยู่ที่บุญวาสนาของคุณด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเน้นๆกันในเรื่องของการงานเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของความรักสำหรับ เป็น เรื่องราวที่เสริมให้กับ ชาวราศีธาตุไฟนะคะ ซึ่ง เราจะมาดูกันว่าในเรื่องราวของ การเงินสำหรับชาวราศีเมษหรือราศีสิงห์ราศีธนูนั้นนะคะเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรกันบ้างเราจับกันมา3ใบนะคะ3ใบ เรื่องราวของการงานของชาวราศีเมษในบางคนบางท่านนั้นก็เป็นเรื่องราวของการที่จะออกเดินทางหาไปหางานใหม่ทำเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียเป็นคนที่มีความไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดทั้งสิ้นไม่เกรงกลัวต่ออุปสรรคเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานเป็นคนที่มีความที่อยากจะไปลองเสี่ยงดูอยากจะไปหางานใหม่ทำนะคะนั่นก็คือชาวราศีธาตุไฟนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มีความเจ้าชู้เพลย์บอยนิดๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีลักษณะของการที่อาจจะมีเรื่องราวของการที่เดินทางไปท่องเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเพื่อไปไขว่คว้าไปศึกษาหาความรู้ไปเรื่องของการหางานทำใหม่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วสำหรับบางคนบางท่านนั้นก็เป็นเรื่องราวที่บางสิ่งบางอย่างมันกำลังอยู่ในห้วงของการที่คิดอะไรไม่ออก คือต้องใช้เวลาในการเยียวยาเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างคือมันรู้ว่ามันมีปัญหาอยู่แต่ว่าไม่สามารถ แก้ไขได้ภายในช่วงจังหวะนี้เช่นบางทีมีเรื่องราวของหนี้สินเรื่องราวของคดีความซึ่งมันต้องใช้ระยะเวลาในการรอคอยเผื่อที่วันเวลาเหล่านั้นมันจะช่วยให้เยียวยาเกิดขึ้นและสิ่งดีๆที่มันใช้เวลานั้นมันอาจจะเกิดเรื่องที่ดีเกิดขึ้นหรือในเรื่องของความรักบางคนนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่มันกำลังเจ็บปวดความรักกับความรักหรือได้เลิกร้างเลิกราคนรักแต่ต้องใช้ระยะเวลาในการเยียวยาหัวใจสักหน่อยแล้วเมื่อคุณได้รักษาแผลหัวใจจนหายดีแล้วคุณก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานของคุณนั้นนะคะคุณก็จะเป็นคนที่อย่างรู้ชะตาฟ้าดินคุณสามารถที่จะเป็นหมอดูก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะคุณถ้าจะทำอาชีพเสริมคุณสามารถดู เป็นหมอดูก็ได้ด้วยเป็นคนมีเซนส์เป็นคนที่เป็นลักษณะเป็นคนมีความรู้มากเป็นคนเชี่ยวชาญชำนาญงานในทุกอย่างนะคะสามารถรู้ถึงดินฟ้าอากาศธาตุลมธาตุดินธาตุน้ำคุณเป็นคนที่มีความรู้ไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นนะคะแต่ว่าส่วนมากคนนี้นะคะเรียนรู้มาในศาสตร์สาขาวิชาไหนไม่ค่อยได้เรียนไม่ค่อยได้ทำงานในศาสตร์สาขาวิชานั้นหรอกนะคะจะไปทำงานในศาสตร์สาขาอีกหนึ่งวิชาหรือเป็นศาสตร์สาขาที่มันไม่ตรงกับแขนงที่เรียนมานะคะนั่นก็เป็นเรื่องราวของชาวราศี เมษแล้วก็ราศีสิงห์และราศีธนูนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันในเรื่องของความรักนะคะว่าความรักของชาวราศีธาตุไฟนั้นในช่วงของครึ่งเดือนครึ่งปีหลังนั้นจะเป็นลักษณะอย่างไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าชาวราศีธาตุไฟนั้นนะคะในช่วงของครึ่งปีหลังนั้นเป็นอย่างไรนะคะ เรื่องของความรัก คุณนะคะก็จะได้เจอคนที่มีลักษณะเป็นราศีตุลก็ได้นะคะว่าเป็นจริงๆแล้วราศีสิงห์นั้นก็จะเจอคนที่เข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะคะเป็นคนที่มีลักษณะเป็นคนรับราชการก็ได้หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความยุติธรรมความเที่ยงตรงไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตามแต่นะคะคนคนนี้เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์เป็นคนที่มีความจริงจังจริงใจและเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณและมีความรู้ความสามารถและก็เป็นคนที่รักความยุติธรรมนะคะเป็นคนที่ไม่คดโกงเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์นะคะแล้วก็บางคนบางท่านนั้นก็เป็นคนที่อาจจะเป็นคนเจ้าชู้หน่อยๆนะคะอาจจะเป็นเพลย์บอยเป็นเด็กที่ละอ่อนหมายความว่าเพิ่งเริ่มอายุ 20 อัพขึ้นไปบางคนอาจจะเจอคนที่มีอายุอ่อนเข้ามาก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะคนที่อายุต่ำกว่าอ่อนกว่าเข้ามาสู่ชีวิตแล้วคนคนนี้ก็เป็นคนที่อาจจะเป็นคนรักสนุกอาจจะเป็นเพย์บอยเจ้าชู้หน่อยๆอาจจะเป็นคนยังไม่ค่อยคิดถึงเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ถ้าเจอคนคนนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการคบค้าสมาคมกันไปยาวนานสักหน่อยหนึ่งนะคะแต่แน่นอนว่าสำหรับเรื่องของความรักนั้นคุณได้เจอแน่นอนนะคะเป็นเรื่องราวของ The Lover ความรักความสัมพันธ์คุณหนีไม่พ้นนะคะความสัมพันธ์ในครึ่งปีหลังนี้คุณต้องเจอแล้วอาจจะเจอเป็นคู่ครองที่ดีที่เข้ามาสู่ชีวิตเป็นคู่ที่จะอยู่ร่วมกันไปแต่งงานกันไปเป็นคู่ครองก็ได้ด้วยเช่นกันหรือไม่ก็เป็นเรื่องราวของความรักที่มีรักที่สัมพันธ์ที่แนบแน่นที่ลึกซึ้งสำหรับบางคนบางท่านนะคะอาจจะเป็นเรื่องราวแบบนั้นสำหรับในเรื่องของความรักสำหรับวันนี้สำหรับราศีธาตุไฟแม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้ขอให้มีแต่ความสุขความสวัสดีตลอดไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ